ที่สามเดือนสิบเอ็ดปีสองห้าหกครับ มาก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 ครับวันนี้ นี่เห็ดปลวก
ไม่ได้ขาดไม่ได้ขาดตั้งกล้องมาเด้อขออนุญาตเด้อพี่น้อง งัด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  ว้ายขาดเลยได้น้อยเดียวหนึ่ง
อ่าเห็ดหน้ามอมครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่สามเดือนสิบเอ็ดปีสองห้าหกครับ ขึ้นเขาอังคารเหมือนเดิมครับ เข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้เห็นอะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ รับชมกันเลย
ไม่ได้ขาดไม่ได้ขาดตั้งกล้องมาเด้อขออนุญาตเด้อพี่น้อง โอ้งัดไม่ถึงเสียมก็ไม่ได้เอามา เอาแต่มีดมาไม่คิดว่ามันจะออกเด้อ อื้อหือลากมา โอ้แทงไม่ได้ โอ้ แทงไม่ถึง โอ้ได้น้อยหนึ่งก็ยังดี แน่ แน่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  แน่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  มีความสุขจริงๆเวลาได้เก็บเห็ดปวกครับพี่น้องเอ้ย เราได้งัดเห็ดปวกนี่ เสียมก็ไม่ได้เอามา งัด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  งัดงัดงัด งัดขึ้นมาแล้วก็เอามากองไว้เด้อพี่น้อง งัดขึ้นมาแล้วก็เอามากองไว้ งัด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  งัดงัด งัดกัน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  ได้โคได้กบมันไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้หางมันเนาะ ก่อน ดอกกำลังสวยเลย โอ้มีแต่ก้อนหินเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ก้อนหิน มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไหมข้างล่างมีแต่ก้อนหินน่ะ เนี่ยเอามากองก่อน เละ ว้ายขาดเลยได้น้อยเดียวหนึ่ง งัดอีกก่อน ได้ขาอยู่ โอเค ไปครับหาต่อ นี่นาฬิกาเป็นบางส่วนแล้ว เห็ดปวกครับพี่น้องงัดมาให้ดูเป็นบางส่วนครับ อีกบางส่วนยังไม่ทันได้งัดเด้อพี่น้อง เออสวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะครับ งัดมาแล้วบางบางส่วน สวยไหมสวยไหมสวยไหม
โอเคเดี๋ยวงัดต่อนะครับ ช้าไม่ได้ จะได้ไปหาต่อไปเดี๋ยวสายแล้ว งัดต่อเด้อพี่น้องเอ้ย สวยๆเนาะ ความงามเนาะ งัดต่อนะครับ อบก่อนเปิดอบก่อนพี่น้อง นั่น นั่น สองดอกสามดอก มีดอกตูมด้วย มีไหม อ่า โอเค ย้อนแสงหน่อยเด้อพี่น้อง หนึ่ง สองครับ สามมีแงะเอาหน่อย สามครับ สามดอกพี่น้อง เอ๊สวยๆเลยไปหาต่อ โอ้พี่น้องมาซื้อเด้อสินค้าวันนี้ครับวันที่สามเดือนสิบเอ็ดปีสองห้าหกครับมาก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 ครับวันนี้ นี่เห็ดปวก ออกเยอะครับนี่มาหายายลีเลยครับนี่ยายลี อยู่ตรงยูเทิร์นนะครับเลยป้อมตำรวจหนองไทรมาเด้อพี่น้อง เห็ดออกมากครับวันนี้มาซื้อเอามาซื้อเอา อย่าเอาไว้
มาแวะอุดหนุนนะคะ
คุณยายนี่ดอกใหญ่ๆอ่ะยังไม่ได้เอาขึ้นเลยเมื่อกี้เนี่ยดอกใหญ่เนี่ย โอ้โพดโพดอกใหญ่เห็ดปวกดอกนี้ อ่าจะมันใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก สุดยอดเลย สุดยอดเลย
อะไรพี่น้องมาดูเอาเด้อ
มาซื้อมาซื้อมาซื้อมาช่วยอุดหนุน นะครับ